เรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งมีความฝันอยากจะเป็นตำรวจมากๆพยายามอ่านหนังสือเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสอบติดจนในที่สุดตัวเองเนี่ยสามารถสอบติดได้นะฮะ
อืม ค่ะ
พอเข้าไปฝึกไม่กี่วันตาย
เอา
เออ
พอเข้าไปฝึกไม่กี่วันตายฮะเพราะอะไรฮะเป็นลมหลังจากที่วิ่ง6กิโลเมตรแต่ครูเนี่ยก็สั่งให้เพื่อนเนี่ยหิ้วปีกวิ่งต่อจนได้ครบ10กิโล คือในขณะที่6กิโลเป็นลมมาใช่ไหม
เป็นลมไปแล้ว
ใช่
ครูฝึกบอกว่าเอาวิ่งให้ครบ10กิโล
ครับ
เออ
โดยเรื่องนี้แฟนสาวของนายสิบที่เสียชีวิตเนี่ยเขาออกมาร้องเรียนบอกว่า นายประกรณ์เนี่ยซึ่งเป็นเด็กหนุ่มที่สอบติดนายสิบตำรวจนะฮะตชด.แล้วก็เข้ารับการฝึกที่ค่าย ท่านมุกหรือกองกำกับการ9กองบังคับการฝึกพิเศษจังหวัดสงขลาฮะ เมื่อวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิตลง เช้าของวันที่10ตุลาคม เพื่อนแฟนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าแรกเริ่มแฟนมีไข้มาประมาณ3วันแล้วล่ะ
ครับ
ก็มีการกินยาพาราเซตามอลนั่นแหละเพื่อบรรเทาอาการแต่ทางครูฝึกไม่ได้พาไปโรงพยาบาล
อืม
เวลา6โมง 7โมงก็มีการเอ้าตื่นมาวิ่ง
ครับ
6 ถึง 10 กิโลเมตร
ค่ะ
พอแฟนล้มลงปุ๊บก็ที่จริงควรจะพอ
ครับ
หมดล้มลงหมดสติไปแล้วอะ
ควรจะไปปฐมพยาบาล
อืม
ถูกต้องไหมควรจะปฐมพยาบาล ครูฝึกบอกเอ้า ล้มไปแล้วหิ้วขึ้นมา
ครับ
แล้วก็วิ่งแล้วหมายถึงให้เพื่อนเนี่ยหิ้วปีกอะ
ครับ
แล้วก็ลากให้อีกต่ออีก4กิโลเป็น10กิโลอะ ก่อนที่นายประกรณ์ในขณะนั้นตายเลยนะฮะเสียชีวิตเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุยังไม่มีผู้บังคับบัญชาออกมาแสดงความรับผิดชอบเลย
ครับผมทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับก็บอกว่ามีคลิปด้วยนะครับมีคลิปเป็นหลักฐานที่ครูฝึกเนี่ยโพสต์คลิปกำลังฝึกลงใน TikTok ครับ
อืม
ก่อนจะมีการลบคลิปต่างๆนะครับหลังทราบข่าวว่านายประกรณ์เนี่ยเสียชีวิตแต่ทางญาติเนี่ยสามารถโหลดคลิปเก็บไว้ได้ทันครับ
ค่ะ
ครูฝึกนะครับก็คือ10ตำรวจโทปัญญาวุฒิครูฝึกนักเรียนตชด.ค่ายท่านมุกเพิ่งจบหลักสูตรครูฝึกมาใหม่ๆครับและเป็นครูฝึกที่สั่งให้กลุ่มนักศึกษาตชด.นะฮะวิ่ง10กิโลเมตรนะครับทางฝั่งพี่สาวผู้เสียชีวิตเล่าว่าเมื่อวันที่10ตุลาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่น้องชายเนี่ยเข้ารับการฝึกแล้วเนี่ยก็เห็นในไลน์กลุ่มบอกว่าขอเบอร์ผู้ปกครองเพื่อให้ไปครูฝึกก็ไม่ได้ตอบอะไรพอให้
ค่ะ อืม
ครอบครัวให้ไปเนี่ยครูฝึกก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับผม
ไม่ได้ตอบอะไรค่ะ
แต่ว่าโทรไปหาแม่แล้วก็บอกว่าน้องชายเนี่ยตอนนี้เข้าโรงพยาบาลแต่ครอบครัวมารู้ทีหลังว่าครูฝึกเนี่ยให้วิ่ง10กิโลเมตรน้องวิ่งได้6กิโลเมตรหลังจากนั้นล้มลงครับผม
อืม ใช่นะคะ
พี่สาวยังบอกนะครับว่าน้องชายเนี่ยล้มลงแล้วแต่ครูฝึกเนี่ยก็ยังให้เพื่อนอีก2คนเนี่ยหิ้วปีกแล้วก็ลากไปให้ครบจน
อืม
10 กิโลอ่ะ
ถึง10 กิโลเมตร
พี่สาวเขามีคำถามนะแม้เป็นเราถ้าเป็นญาติพี่น้องเราเองเราก็จะมีคำถาม
ครับ
อืม
ทำไมตอนนั้นไม่มีการเช็คอาการก่อน
ค่ะ
ว่ายังหายใจอยู่หรือเปล่า
ครับ
เออ
หรือหายใจปกติไหม คำถามข้องใจคือครูฝึกมีความรู้หรือเปล่า ว่าถ้าออกกำลังกายหนักไปเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อสลายแล้วก็เป็นภาวะไตวาย
ไตวายใช่
นอกจากนี้ยังไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ครับ
ที่สำคัญ ทำไมไม่ส่งตัวกับรถฉุกเฉิน
เออ
แต่ส่งกับรถตำรวจอะ
เออ
ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาพี่สาวอยู่กับน้องที่บ้านเดียวกันนะฮะ
ครับ
น้องเชื่อไหมความใฝ่ฝันของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
อยากเป็นตำรวจ
อยากเป็นตำรวจ นั่งติวหนังสือจนดึกจนดื่นกับน้องตลอด24ชั่วโมง
ครับ
เรามีสัญญากันว่าในเรื่องการทำคอนเทนต์เพราะน้องนั่งไลฟ์ขายขนมใน TikTok ด้วย
เออ
คือเขาเป็นคนทำมาหากินด้วย
ครับ
คนดูน้องก็เยอะก็ต้องมาหยุดไลฟ์เพื่ออะไรฮะตั้งใจอ่านหนังสือสอบ แล้วก็จะไปเป็นตชด.ซึ่งใจตนอ่ะไม่ได้อยากให้น้องไปเป็นตชด.
อืม
เพราะว่าเห็นน้องตรงเนี้ยก็ขายของก็ดีอยู่แล้ว
ก็มีอาชีพแล้วล่ะขายของก็ดีอยู่แล้ว
เขาขายของใน TikTok ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ด้วยความที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเขารักของเขาอ่ะว่าครั้งหนึ่งเขาอยากไปเป็นตชด.
อืม
ก็ห้ามไม่ได้ส่งเสริมในสิ่งที่น้องชอบสุดท้ายอยากให้ฝากไปถึงหน่วยงานที่ฝึกออกมาชี้แจงอย่างตรงไปตรงมานะฮะไม่ใช่มาโยนความผิดให้คนตายอย่างเดียวเลย
ครับผม
อืม
มาฝั่งของคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับคุณแม่ก็เสียใจมากนะครับบอกว่า
ค่ะ
ตนเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าลูกไม่สบายตอน 9 โมงเช้านะครับก็ไปเจอลูกตอนเที่ยงลองไปจับเท้าลูกดูเนี่ยปรากฏว่าลูกเนี่ยเท้าแข็งแล้ว
อืม กำลังปั๊มหัวใจอยู่
กำลังปั๊มหัวใจอยู่ด้วยนะฮะก็ภาวนาเนี่ยให้ลูกฟื้นขึ้นมานะครับ
ค่ะ อา
คนที่มาด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นลมหลังจากหมดสติเนี่ยก็มีการตรวจนะฮะแล้วก็พามาโรงพยาบาลครับ
อืมนะฮะ
แต่ก่อนจะถึงแยกไฟแดงนะครับผม
ที่สะเดาใช่ไหม
ลูกเนี่ยก็ใช่ลูกเนี่ยมีอาการมือเริ่มเกร็งนะครับตาเกร็งจิกนะครับตาเริ่มเหลือกนะครับพอมาถึงโรงพยาบาลนะครับภาพแรกที่เห็นก็คือน้องเนี่ย
อา
ตาปริ้นออกมาแล้วอะ
อ๋อถูก
แล้วก็เท้านี่แข็งแล้วเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยขาดน้ำอย่างรุนแรงเลือดแห้งไปเลี้ยงสมองไม่พอแล้วก็มีอาการกล้ามเนื้อสลายรวมถึงเลือดเป็นกรด
ค่ะ อืม อา
ซึ่งอาการเนี่ยเป็นหลายอย่างมากนะครับตนเนี่ยออกมาจากห้องเนี่ยถึงกับเป็นลมเลยทีเดียว
ใช่
แม่ก็บอกหลังจากลูกเขาตายไปเนี่ยหรือเสียชีวิตไปเนี่ยหน่วยฝึกให้คำตอบว่าเดี๋ยวโทรกลับ
อืม
ทางแม่ไม่ได้รอที่จะให้เขาโทรกลับครับเพราะอะไรฮะเพราะรอมานานมากแล้ว
อา
ขนาดเอาศพลูกชายมาตั้งที่วัดแล้วยังไม่มีการโทรเลย
ครับ
เจ้าหน้าที่บางรายเดินทางมาหาบ้างแต่คนที่บอกจะโทรกลับไม่ได้เดินทางมาอยากเรียกร้องว่าความเป็นธรรมอยู่ที่ไหน
ครับ
อยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกเพราะจู่ๆเนี่ยลูกมาจากไปกระทันหันขนาดเนี้ย
ครับ
อยากให้ทางหน่วยฝึกเนี่ยเอาใจใส่คนที่ฝึกให้มากกว่านี้เตรียมพร้อมที่จะรับฝึกแล้วเป็นลมยังไงถ้าสมมติคนเป็นลมอย่างเงี้ย
คุณต้องปฐมพยาบาลทันที
ต้อง
ถูก
เลย
ปฐมพยาบาลเลย
ไม่ใช่เอาให้เขาวิ่งไปจนจบ
ใช่
อืม
ทางครอบครัวได้รับการเปิดเผยจากเพื่อนร่วมฝึกว่าหลังจากลูกชายเสียชีวิตเนี่ยก็มีการให้ผู้เข้าฝึกในหลักสูตรทั้ง100 คนเนี่ยไปตรวจพบว่ามีคนป่วยติดเชื้อมากถึง33 คน
โอ้โห
ค่ะ
เพราะช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่มันระบาดถูกต้องไหม
โอ้จริงจริงใช่
ใช่ถูกต้องตอนเนี้ย
แต่ไม่บอกว่าเป็นเชื้ออะไรนะฮะป่วยโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คนหนึ่งต้องเข้า ICU ด้วยซ้ำป่ะด้วยอาการไตวาย
ครับ กล้ามเนื้อสลายก็อาการเดียวกับน้องเลยแต่ยังรอดมาได้นะฮะนี่ถือว่าเป็นความหวังของครอบครัวนะแต่มาเสียชีวิตไปครับผม
ถูก
มาฝั่งผบ.ตร.นะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลนะครับท่านก็ยืนยันว่าท่านไม่ได้ทอดทิ้งนะครับพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับได้สั่งการให้ตั้งกรรมการตรวจสอบแล้วว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็สั่งให้มีการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวนะครับทางพันตำรวจเอกเชษฐวิทย์นีระหิงนะครับผู้กำกับการ 9 กองบังคับการฝึกพิเศษเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงเรื่องนี้ว่าท่านได้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากอาการฮีทสโตรกนะครับหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
ค่ะ อืม
จึงทำให้มีอาการดังกล่าวนะครับตลอดการฝึกเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยก็สามารถฝึกร่วมกับนักเรียนนายสิบคนอื่นได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
จนมาถึงวันที่ 10 ตุลาคมก่อนการวิ่งเนี่ยครูเวรก็ได้สอบถามนักเรียนว่ามีใครเจ็บป่วยหรือว่าวิ่งไม่ไหวหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยก็ให้ไปอยู่ท้ายแถว
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือใครวิ่งไม่ได้เนี่ยก็ให้รออยู่ที่ลานฝึกครับแต่นายสิบตำรวจประกรณ์เนี่ยวิ่งร่วมกับเพื่อนๆได้
อืม
ในระหว่างการวิ่งและเดินที่ระยะทางที่ 7 กิโลเมตรเนี่ยครูฝึกก็เห็นว่านายสิบ
ค่ะ
เนี่ยนายสิบตำรวจประกรณ์เนี่ยมีอาการเซจึงให้เพื่อนเนี่ยช่วยเข้าไปประคอง
อา ค่ะ
ก่อนเข้าที่ร่มแต่เจ้าตัวเนี่ยก็เริ่มมีอาการตัวซีดอ่อนแรงหายใจไม่เป็นจังหวะจากนั้นเนี่ยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์เนี่ยแพทย์ก็ระบุว่ามีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงจนเสียชีวิตครับ
โดยล่าสุดค่ะมีหนังสือคำสั่งนะให้10ตำรวจโทปัญญาวุฒิราชพิบูลนะคะผู้ฝึกโหดเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการนะฮะกองบังคับการฝึกพิเศษนะฮะกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมมีผลตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับผม
แชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี